ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้และพี่น้องทุกท่าน ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไป ดาเนียลบทที่สิบข้อสองถึงข้อห้าข้อแปดถึงข้อสิบสี่ก่อนนะคะ
ในคราวนั้นข้าพเจ้าดาเนียลไว้ทุกข์อยู่สามสัปดาห์ ข้าพเจ้าไม่ได้รับประทานอาหารชั้นสูง เนื้อเหล้าองุ่นก็ไม่ได้เข้าปากข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้ชโลมตัวเลยตลอดสามสัปดาห์ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนที่หนึ่งข้าพเจ้ายืนอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำใหญ่ คือแม่น้ำไทกริส ข้าพเจ้าแหงนขึ้นมองดูนี่แน่ มีชายคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าป่าน มีทองเมืองอุฟาสคาดเอวไว้ ข้าพเจ้าอยู่แต่ลำพัง และข้าพเจ้าได้เห็นนิมิตใหญ่ยิ่งนี้ ข้าพเจ้าก็สิ้นเรี่ยวสิ้นแรง หน้าของข้าพเจ้าก็ซีดไป ข้าพเจ้าหมดแรง แล้วข้าพเจ้าจึงได้ยินเสียงถ้อยคำของท่าน เมื่อข้าพเจ้าได้ยินเสียงถ้อยคำนั้น ข้าพเจ้าก็ฟุบลงซบหน้ากับดินสลบไป นี่แน่ มีมือมาแตะข้าพเจ้า ทำให้มือและเข่าของข้าพเจ้าสั่น ท่านกล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า โอดาเนียลผู้เป็นที่รักอย่างยิ่ง จงพิเคราะห์ถ้อยคำที่เราพูดกับท่าน และจงยืนขึ้น เพราะบัดนี้เราถูกใช้ให้มาหาท่าน ขณะที่ท่านกล่าวคำนี้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ยืนสั่นสะท้านอยู่ แล้วท่านพูดกับข้าพเจ้าว่า ดาเนียลเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะตั้งแต่วันแรกที่ท่านตั้งใจจะเข้าใจ และถ่อมตัวลงเฉพาะพระพระเจ้าของท่านนั้น พระเจ้าทรงฟังถ้อยคำของท่าน และเรามาด้วยเรื่องถ้อยคำนั้น แต่เจ้าผู้ครอบครองราชอาณาจักรเปอร์เซียได้ขัดขวางเราไว้ถึง ยี่สิบเอ็ด วัน แต่มีคาเอลเจ้าผู้ครอบครองชั้นหัวหน้าผู้หนึ่งมาช่วยเรา เพราะเราถูกละไว้ที่นั่นให้อยู่กับบรรดากษัตริย์เปอร์เซีย เรามาเพื่อช่วยให้ท่านเข้าใจถึงสิ่งซึ่งจะเกิดขึ้นกับชนชาติของท่านในอนาคต เพราะนิมิตนั้นเกี่ยวกับเวลาภายหน้า
วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าเราเป็นนักอธิษฐานวิงวอนหรือการอธิษฐานวิงวอนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราได้ฟังในพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ในดาเนียลบทที่สิบข้อสองถึงห้าข้อแปดถึงสิบสี่เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับชนชาติที่พระเจ้าได้ทรงเลือกและตั้งไว้เตรียมเพื่อที่จะเป็นภาชนะที่จะนำพระคริสต์พระผู้ช่วยมาสู่โลกมนุษย์ชนชาตินั้นอยู่ในสภาพที่ขาดสิทธิเสรีภาพเป็นเฉลยในกรุงบาบิโลน ดาเนียลก็รู้ว่าพระเจ้ามีแผนการที่จะให้เป็นอิสระและให้กลับไปอยู่ที่แผ่นดินที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่เขา ดาเนียลก็อดอาหารบางอย่างและไว้ทุกข์ตลอดสามอาทิตย์ ตลอดเวลาท่านก็ได้อธิษฐานวิงวอน ขอพระเจ้าทรงสำแดงแผนการของพระองค์เกี่ยวกับอนาคตของชนชาติยิว ในที่สุดทูตสวรรค์ได้มาปรากฏแก่ท่านและบอกเหตุที่ล่าช้า ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด พระเจ้าได้ทรงฟังคำอธิษฐานของดาเนียลตั้งแต่วันแรกที่ท่านได้ตั้งใจอธิษฐานและได้ส่งทูตมาบอกเรื่องที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับชนชาติยิวหรืออิสราเอล ทูตองค์หนึ่งนั้นได้มาหาดาเนียลทันที แต่เจ้าพิทักษ์ราชอาณาจักรเปอร์เซีย คือปีศาจที่มีอำนาจมากเทพผู้ครอบครองประเทศเปอร์เซียนั่นเองนะคะ ได้ขัดขวางไว้ถึงสามอาทิตย์ แล้วทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่ง คือมีคาเอลเจ้าผู้พิทักษ์หัวหน้าได้มาช่วยต่อสู้จนชนะและผ่านเจ้าผู้พิทักษ์เปอร์เซียได้ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีกองทัพที่มองไม่เห็นด้วยนะคะ ก็คือทูตสวรรค์ที่ทำสงคราม ช่วยเราหัวหน้าทูตสวรรค์ก็คือมีคาเอล ให้เราจำชื่อนี้ไว้ นะคะ เวลาเราอธิษฐานวิงวอน เวลาอธิษฐานคร่ำครวญบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าจะนำคำตอบมาให้กับเรา โดยเฉพาะดาเนียลเขามีของประทานในการเห็นนิมิตเขาเป็นผู้พยากรณ์เป็นผู้เผยวจนะที่พระเจ้าให้เขาเห็นนิมิตเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอนาคต และเขาก็ทราบว่าเมื่อถึงเวลานิมิตนั้นกำลังเคลื่อนอยู่ แล้วเขาก็รู้ว่าจะมีคำตอบในอนาคตแบบนี้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นคนที่เห็นนิมิตกับคนที่ไม่เห็นนิมิตก็เลยแตกต่างกัน คนที่เห็นก็อธิษฐานวิงวอนปั้มสู้ต่อสู้จนนิมิตนั้นสำเร็จ แต่คนที่ไม่เห็นให้ระวังเพราะว่าอะไรคะ ทำไมเราต้องใช้ของประทานร่วมกัน คนที่เห็นนิมิตกับคนที่ไม่เห็นนิมิต เพราะว่าคนที่เห็นเขาก็จะมั่นใจในสิ่งที่พระเจ้าให้เขาเห็น แล้วเขาก็จะอธิษฐานวิงวอนอย่างต่อเนื่อง เราต้องเป็นคนที่ฟังคนที่เขาเห็นนิมิตด้วย เพื่อคำตอบจะมา แต่ถ้าคนไม่เห็นก็จะลามือลาไม้ลาเห็ดเราก็รีบปล่อย เราก็จะไม่ได้รับคำตอบ เรื่องราวที่ดาเนียลได้เห็นนิมิตมันเกี่ยวกับชนชาติมันเกี่ยวกับโลกใบนี้ มันเกี่ยวกับการไถ่ของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์จะถูกส่งเข้ามาในโลกนี้ด้วย เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะให้นิมิตกับใคร คนนั้นจะต้องเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงไม่หูเบา ต้องเป็นคนที่มีสายตาที่กว้างไกลและยาว และมีความเชื่อที่หนักแน่นมั่นคง เราถึงจะลบทีไรชนะทุกครั้ง ก็เรียกว่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่พระเจ้าตรัส ให้ความสำคัญกับสิ่งที่พระเจ้าให้เขาเห็น ไม่ว่าเขาจะถูกโจมตี ไม่ว่าเขาจะถูกขัดขวางด้วยมิติฝ่ายวิญญาณและด้วยสภาพกายภายนอก เขาก็ยังจะปั้มสู้นี่คือคนที่เห็นนิมิต เพราะฉะนั้นดาเนียลได้เห็นเรื่องนี้ ได้เห็นอนาคตของประวัติศาสตร์ของโลก ว่าพระเยซูคริสต์จะมาบังเกิดในเผ่าพันธุ์ในเชื้อสายของคนยิวคนอิสราเอล เขาจึงปั้มสู้ แล้วเขารู้วันเวลาถ้าเราไปอ่าน เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สิบเอ็ด สิบสอง ให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
แผ่นดินนี้ทั้งสิ้นจะถูกแผ่นดินนี้ทั้งสิ้นจะถูกทิ้งร้าง และเป็นที่ร้างเปล่า และบรรดาประชาชาติเหล่านี้จะปฏิบัติกษัตริย์แห่งบาบิโลนอยู่เจ็ดสิบปี พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเมื่อครบเจ็ดสิบปีแล้ว เราจะลงโทษกษัตริย์บาบิโลนและชนชาตินั้น คือแผ่นดินของคนเคลเดีย เพราะความผิดบาปของเขาทั้งหลาย เราจะทำให้แผ่นดินนั้นถูกทิ้งร้างอยู่เป็นนิจ
นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสงครามฝ่ายวิญญาณมันเกี่ยวข้องกับนิมิตนะคะนักอธิษฐานวิงวอนต้องมีสายตาที่พระเจ้าได้ทรงเปิดตาฝ่ายวิญญาณของเขาทำสงครามฝ่ายวิญญาณในฟ้าอากาศถึงแม้ว่าไม่มีใครเห็นได้มันก็เกิดขึ้นจริงและเราไม่สงสัยว่ามีการสงครามแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆในโลกฝ่ายวิญญาณที่อยู่ล้อมรอบเราเรื่องนี้มีการเคลื่อนไหวสองระดับมีมนุษย์คนหนึ่งอดอาหารแล้วก็อธิษฐานอยู่ที่ริมแม่น้ำเขากำลังอธิษฐานด้วยเต็มใจเป็นงานหนักการอธิษฐานวิงวอนเป็นงานหนักการอธิษฐานทั้งวิงวอนและไม่วิงวอนบอกได้เลยว่าเป็นงานที่สำคัญ เป็นงานเหมือนผู้หญิงที่กำลังคลอดลูกรู้ว่าเวลากำหนดจวนจะมาถึงแล้วเพราะเขาได้รู้ได้อ่านได้เห็นนิมิตเกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลแผ่นดินนั้นถูกเลิศล้างมานานแล้วถึงเวลากำหนดแล้วที่พระเจ้าจะให้ชนชาติของพระเจ้ากลับสู่สภาพดีและก็ที่จะได้รับคำตอบและพระเจ้าจะทำลายกรุงบาบิโลนนั้นพระเจ้าจะทำลายอำนาจแห่งความมืดชนชาติยิวที่ไปเป็นทาสและปฏิบัติกษัตริย์กรุงบาบิโลนอยู่ตลอดเจ็ดสิบปีเขารู้ว่าเวลามาถึงแล้วที่พระเจ้าจะทรงปลดปล่อยประชากรของพระองค์พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจที่จะทำให้คำพยากรณ์คำเผยวจนะนี้สำเร็จโดยไม่ต้องมีใครช่วยแต่ดาเนียลก็คงรู้ว่าการอธิษฐานวิงวอนมีบทบาทสำคัญในแผนการของพระองค์ที่จะให้การใหญ่นี้สำเร็จพระเจ้าเองได้ตั้งแผนการในสวรรค์และให้คำพยากรณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่พระองค์ไม่ได้ทำโดยนอกจากการอธิษฐานพระองค์ทรงหามนุษย์คนหนึ่งที่จะรับภาระในการอธิษฐานเพื่อแผนงานนั้นจะได้สำเร็จในโลกนี่เป็นส่วนของการทำสงครามนั้นที่เป็นบทบาทของมนุษย์การอธิษฐานของดาเนียลที่ริมแม่น้ำนั้นเป็นการสังเกตเห็นด้วยตาได้นี่คืออีกระดับหนึ่งของสงครามนั้นชาวโลกจะมองไม่เห็นในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด วันที่ดาเนียลกำลังอดอาหารและอธิษฐานนั้นมีการรบอย่างรุนแรงในท้องฟ้าอากาศทูตสวรรค์และปีศาจต่อสู้กันเพราะฉะนั้นคริสเตียนเราเป็นคนที่มีสายตาฝ่ายวิญญาณถ้าพระเจ้าเปิดเผยนิมิตหรือว่าพระเจ้าใส่นิมิตให้กับเราหรือว่าพระเจ้าดลใจเล้าใจเราให้อธิษฐานจงอธิษฐานอย่างต่อเนื่องจงอธิษฐานอย่างไม่ธรรมดาเพื่ออะไรคะเพื่อนิมิตนั้นจะสำเร็จผลได้พระเจ้าจะใช้เราเป็นนักอธิษฐานวิงวอนข้ามวอดชาวโลกเขาไม่เข้าใจหรอกทำไมคริสเตียนอดอาหารทำไมคริสเตียนต้องอธิษฐานทำไมต้องไปโบสถ์ทำไมต้องรับใช้ทำไมต้องไปอธิษฐานทำไมทำไมเขาก็จะมีคำถามอยู่ตลอดเวลาแต่สำหรับคนของพระเจ้าที่มีสายตาฝ่ายวิญญาณ เราเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าเราเต็มใจเต็มกำลังในการอธิษฐานปั้มสู้เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสนั้นเป็นจริงสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยสำแดงนั้นเป็นเรื่องที่พระเจ้าจะทำดาเนียลก็ทุ่มทุนมหาศาลทั้งอดอาหารทั้งอธิษฐานเต็มที่เพราะดาเนียลเพียรมุ่งหน้าไม่ลดละในการปั้มสู้ทำไมเราอธิษฐานอย่างไม่หยุดไม่หย่อนไม่ลดลาวาศอกเพราะเรารู้ว่ามันมีสงครามดาเนียลเหมือนกันเขารู้ว่ามันมีสงครามเขาไม่ละในการอธิษฐานพระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งมาช่วยเขาเมื่อเราอธิษฐานเมื่อเราเหนื่อยเมื่อเราอธิษฐานเต็มที่โลกฝ่ายวิญญาณมีพระเจ้าจะทรงใช้ทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งมาช่วยเมื่อขณะที่คริสเตียนอธิษฐานในโลกใบนี้แต่พระเจ้าจะส่งทูตสวรรค์เข้ามาช่วยเราในการที่จะทำสงครามฝ่ายวิญญาณในย่านอากาศแล้วจะทำให้คำตอบมาเพราะฉะนั้นการอธิษฐานทุกครั้งเราอย่าลืมนะคะในมิติฝ่ายวิญญาณมันเกี่ยวข้องกับสงครามฝ่ายวิญญาณมันเป็นประเด็นที่สำคัญมากเราไม่ใช่อธิษฐานแบบเลื่อนลอยหรืออธิษฐานแบบขอไปทีและไม่ใส่ใจเรื่องอธิษฐานอันนี้ก็คือการรบของเราไม่มีคุณภาพคำอธิษฐานของเราไม่มีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิผลไม่ต้องการที่จะได้รับคำตอบวันนี้ถ้าใครต้องการได้รับคำตอบพระเจ้าใส่ภาระเรื่องนี้เรื่องนี้ให้กับเราเราต้องเป็นคนที่อธิษฐานนี่คือคนปั้มสู้ที่แท้จริงเพราะเขารู้ว่าเขาจะได้รับคำตอบเขาจึงทุ่มเทอธิษฐาน นะคะ เราหาเองไม่ได้บางสิ่งบางอย่างพระเจ้าต้องการที่จะให้คำอธิษฐานนี่แหละทำให้บางสิ่งบางอย่างปรากฏขึ้นบางคนไม่รู้ไปหาอย่างเดียวไม่ขอพระเจ้าบอกให้เราเริ่มต้นด้วยการขอขอหาขอถ้าอธิษฐานไม่พอขอยังไม่พอเนี่ยหาก็ไม่ได้วันนี้ท่านอธิษฐานเต็มที่หรือยังจัดหนักจัดเต็มหรือยังถ้าเราอธิษฐานเพียงพอคำตอบจะมาเพราะฉะนั้นดาเนียลจึงมีการทำสงครามฝ่ายวิญญาณก็คือการอธิษฐานนี่แหละถ้าสมมติว่าดาเนียลอธิษฐานแค่สามวันแล้วท้อใจล่ะหยุดอธิษฐานล่ะมันคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะคำอธิษฐานมันเกี่ยวข้องกับน้ำพระทัยพระเจ้าเกี่ยวข้องกับนิมิตของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับแผนงานของพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้ใส่ภาระให้กับมนุษย์หรือให้กับคริสเตียนเล่นๆเมื่อพระเจ้าใส่ภาระให้อธิษฐานเผื่อคนนั้นเผื่อคนนี้ก็แสดงว่ามันเป็นเรื่องที่พระเจ้าต้องการที่จะร่วมงานกับคนคนนั้นและพระเจ้าต้องการใช้เราในการทำสงครามเพื่อบางสิ่งบางอย่างพระเจ้าต้องการหามนุษย์ที่จะทำหน้าที่อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่ดาเนียลเขายอมเป็นเครื่องมือของพระเจ้าวันนี้หนุนจิตชูใจทุกท่านที่เป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระเจ้าให้ท่านสมัครใจในการอธิษฐานให้พระเจ้าดลใจให้ท่านเป็นนักอธิษฐานให้พระเจ้าใส่ภาระเรื่องอะไรกับเราขอให้เราที่จะจัดหนักจัดเต็มแล้วก็อธิษฐานนะไม่ขอไปทีละค่ะอธิษฐานด้วยความเชื่ออธิษฐานอย่างเอาจริงเอาจังเพราะคำตอบจะมา มันมีสงครามเมื่อเราทำสงครามฝ่ายวิญญาณโดยการอธิษฐานทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะเข้าประจำการในย่านฟ้าอากาศในสถานที่ต่างๆจะนำคำตอบมาช่วยเราไม่ใช่เรื่องนิยายแต่พระคำของพระเจ้าเป็นจริงเสมอชีวิตของดาเนียลเปิดเผยเกี่ยวข้องกับเรื่องการอธิษฐานวิงวอนขอให้เราใส่ใจสนใจเรื่องอธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานได้เต็มที่อธิษฐานจนจนเราโล่งเนี่ยพระเจ้าบอกว่าคำตอบจะมาส่งสัญญาณที่ดี ถ้าอธิษฐานป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บเราก็เดินหนีไปเราไม่ใส่ใจไม่สนใจคำตอบอืมแสดงว่าเราไม่ใช่นักอธิษฐานที่ต้องการคำตอบทำสงครามแล้วก็ไม่ต้องการชนะ ก็ขอพระเจ้าเปิดตาหูตาใจตาฝ่ายวิญญาณของท่านนะคะที่ท่านจะให้ความสำคัญในเรื่องการอธิษฐานอย่างต่อเนื่องขออย่างต่อเนื่องแล้วก็หาแล้วก็เคาะถ้าไม่ได้อธิษฐานจนเราโล่งจนเราสัมผัสได้ว่าคำตอบจะมาเราต้องอธิษฐานจนความกังวลกระวายจนเราโล่งจนความกระวายออกไปและเราโล่งเรามีสันติสุขส่งสัญญาณว่าจะมีข่าวดีจะได้รับชัยชนะได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้านะคะฉันหนุนใจหลายท่านเลยทีเดียวที่เขาเจอวิกฤตเจอสถานการณ์ต่างๆฉันบอกเขาว่าอย่าหยุดอธิษฐาน เพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันซาตานมันจนตรอกมันกำลังทำงานขัดขวางคำตอบของเราเรายังจะมาลามือลาไม้ไม่ได้ นะมันขัดขวางนี่แสดงว่ามันไม่ต้องการให้เราได้รับคำตอบเราก็ต้องอธิษฐานเต็มที่เพื่อเราจะได้รับคำตอบยังไงพระเจ้าก็ตอบยังไงพระเจ้าก็สนับสนุนนักอธิษฐานฉันเห็นบางคนนะคะพระเจ้าฉันเห็นว่าถ้าเพียงแต่เขาอธิษฐานจัดหนักจัดเต็มเขาจะได้รับคำตอบไม่ใช่วิธีไปหาเอง พูดยังไงก็ไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่าฉันมีปัญญาหาได้ก็ลองดูแต่พระเจ้ามีวิธีที่ไม่ธรรมดาเกี่ยวกับคนของพระเจ้าที่ฟังเสียงของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าตอนนี้พระเจ้ายังโอเคอยู่ไม่ได้ทิ้งพระคำของพระเจ้าตอนนี้ไปขอหาเคาะแล้วก็ถ้าเราอธิษฐานในเยเรมีย์บทที่สามสิบสามข้อสาม จงทูลเราเราจะตอบเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโมเสสเฮออาโรนที่ขึ้นไปยอดเขาแล้วก็ชูมือขึ้นเพื่อที่จะอธิษฐานเผื่อโยชูวาที่ออกรบลดมือลงเมื่อไหร่ก็เป็นรอง ยกมือขึ้นเมื่อไหร่โยชูวาก็เป็นต่อก็คือมีกำลังขึ้นกองพลกองทหารก็มีกำลังขึ้นนี่คือมิติฝ่ายวิญญาณอย่าประมาทอย่าประเมินเรื่องคำอธิษฐานของเราต่ำนะคะมันเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นความมีชัยขึ้นอยู่กับการอุตสาห์อธิษฐานต้องใช้คำนี้ต้องใช้คำว่าอุตสาห์อุตสาห์อธิษฐานเนี่ยไม่ตาย <laughs> ถ้าอุตส่าห์ไม่อธิษฐานแต่พยายามช่วยพระเจ้านี่ตาย อุตส่าห์อธิษฐานเหมือนดาเนียลสิคะเรื่องนี้เป็นหลักการแห่งความจริงอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมคำอธิษฐานบางตอนบางเรื่องไม่มีคำตอบในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบสี่บอกว่าถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์พระองค์จะทรงโปรดฟังเราเมื่อรู้อย่างนั้นแล้วเราจะต้องเข้าใจว่าคำอธิษฐานของเราที่ขอโดยความเชื่อและทำตามและเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าก็จะได้รับคำตอบแต่ซาตานไม่ยอมให้คำตอบนั้นมาสู่เรา มันขัดขวางอย่างรุนแรง เหตุฉะนั้นเราต้องเพียรต่อสู้มาร โดยการอธิษฐานทุกครั้งที่เราอธิษฐานเรากำลังต่อสู้กับมาร โดยการอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าด้วยความเชื่ออย่างคงทน นั้นพระเยซูทรงตรัสคำอุปมาให้แก่เราว่าให้เราเพียรในการอธิษฐาน พระองค์ตรัสผู้ใดในพวกท่านมีมิตรสหายคนหนึ่ง และจะไปหามิตรสหายคนนั้นแล้วในเวลาเที่ยงคืนพูดกับเขาว่าเพื่อนเอ๋ยให้ฉันยืมขนมปังสักสามก้อนเถิด เพราะเพื่อนของฉันคนหนึ่งเพิ่งเดินทางมาหาฉันและฉันไม่มีอะไรให้เขารับประทาน ฝ่ายมิตรสหายที่อยู่ข้างในตอบว่าอย่ารบกวนฉันเลย ประตูก็ปิดเสียแล้ว พวกลูกก็นอนร่วมเตียงเดียวกันกับฉันแล้วฉันจะลุกขึ้นหยิบให้ท่านไม่ได้เราบอกท่านทั้งหลายว่าแม้เขาจะไม่ลุกหยิบให้คนนั้นเพราะเป็นมิตรสหายกัน แต่ว่าเพราะวิงวอนมากเข้าเขาจึงลุกขึ้นหยิบให้ตามที่เขาต้องการ เราบอกท่านทั้งหลายว่าจงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงขอแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน ลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อห้าถึงข้อสิบ พระองค์ตรัสคำอุปมาอีกเรื่องหนึ่งให้เขาฟังเพื่อที่จะสอนคนทั้งหลายควรอธิษฐานสม่ำเสมอไม่อ่อนละอาใจ พระองค์ตรัสว่าในนครหนึ่งก็มีผู้พิพากษาหนึ่งไม่ได้เกรงกลัวพระเจ้าและไม่ได้เห็นแก่หน้ามนุษย์ในนครนั้นมีหญิงม่ายคนหนึ่งมาหาผู้พิพากษาคนนั้นพูดว่าขอให้ความยุติธรรมแก่ข้าพเจ้าในการสู้คดีเถิดฝ่ายผู้พิพากษานั้นไม่ยอมทำจนช้านานแต่ภายหลังเขาก็นึกในใจว่าแม้ว่าเราไม่ยำเกรงพระเจ้าและไม่เห็นแก่มนุษย์แต่เพราะว่าแม่ม่ายคนนี้มากวนเราให้ลำบากเราจะให้ความยุติธรรมแก่นางเพื่อไม่ให้นางมากวนบ่อยๆให้เรารำคาญใจและองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าจงฟังคำที่ผู้พิพากษาอาธรรมนี้ได้พูดพระเจ้าจะไม่ทรงประทานความยุติธรรมแก่คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ผู้ที่ร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนหรือพระองค์จะอดพระทัยไว้ช้านานหรือ เราบอกท่านทั้งหลายว่าพระองค์จะทรงโปรดประทานความยุติธรรมให้เขาโดยเร็วแต่เมื่อบุตรมนุษย์มาท่านจะพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือเพราะฉะนั้นการอธิษฐานมันไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องที่เรามีความเชื่อมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องตื้อมันเป็นเรื่องที่เราจะขออย่างต่อเนื่อง สองกรณีนี้ได้กล่าวถึงการที่ได้ขอไม่เพียงครั้งเดียวแต่ขอเรื่อยๆจนได้รับสิ่งที่ขอพระเยซูตรัสว่าเราบอกท่านทั้งหลายว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงขอแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน ตามคำแปลก็คือว่าขอเรื่อยๆขอเรื่อยๆหาเรื่อยๆขอเรื่อยๆแล้วก็เมื่อเราขอจนเรามั่นคงมั่นใจว่าคำตอบจะมาเราก็ค่อยหา สาเหตุที่คำอธิษฐานบางเรื่องไม่มีคำตอบเพราะเราไม่ได้เพียงคงทนในการวิงวอน เราหยุดเร็วเกินไปเพราะนิมิตนั้นยังรอเวลาของมันอยู่มันกำลังรีบไปถึงความสำเร็จมันไม่มุสาถ้าดูช้าไปก็จงคอยสักหน่อยมันจะบังเกิดขึ้นเป็นแน่คงไม่ล่าช้านักในฮาบากุบทที่สองข้อสามเราต้องเข้าใจว่าซาตานอยู่ในสภาพที่เหมือนที่บอกแล้วเข้าตาจนและพร้อมที่จะขัดขวางสุดกำลังจนตรอกนะฮะมันก็ต่อสู้มันก็ใช้วิธีนี้แหละขัดขวางเพราะมันเข้าตาจนแล้วมันต้องขัดขวางทุกวิถีทางที่จะให้มนุษย์คนนั้นไม่ได้รับคำตอบมันก็ใช้วิธีขัดขวางคำอธิษฐานมันก็ใช้วิธีต่อสู้ต่อต้านกับเรามารซาตานมันยังไม่ยอมแพ้และเราจะยอมแพ้ทำไม ถ้าเราไม่เพียรอดทนในการอธิษฐานถ้าเราไม่ยืนหยัดความมีชัยโดยพระเยซูคริสต์ก็จะถูกขัดขวางเราจะไม่ได้คำตอบเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ย่อท้อยืนมั่นคงโดยใช้อาวุธของพระเจ้าในที่สุดเราจะได้รับคำตอบเอเมนเพราะฉะนั้นก็ขอหนุนจิตชูใจนะคะข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรนักอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนที่เราจะไม่ยอมท้อเพราะว่าพระเจ้าต้องการประทานชัยชนะให้กับเราและประทานคำตอบให้กับเราทุกท่านที่ขอหาเคาะพระเจ้าจะทรงตอบเขาขอพระเจ้าอวยพรให้เราเป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องการอธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานทุกครั้งเราทำสงครามและเมื่อเราอธิษฐานอย่างต่อเนื่องคำตอบจะมาขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรเราที่เราจะหนักแน่นมั่นคงในเรื่องคำตอบในเรื่องการอธิษฐานที่ต้องการคำตอบ ขอพระเจ้าอวยพรซึ่งกันและกันเรามอบไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนค่ะ
ชาโลมชาโลมพระเจ้าอวยพร
ค่ะ
ขอสองทุกคนนะคะ
พระเจ้าอวยพรอัครทูตผู้เผยและพี่น้องทุกคน
อัครทูตผู้เผยและพี่น้องทุกคนนะคะ
พระเจ้าปกป้องคุ้มครองและทรงนำ
สวัสดี มาเลย สวยดีจังเลยเนี่ย
ทุกคน ค่ะ